漢字のアクセサリーがあれるのに今回のチャンピオンです勝ちたければ私に従う。 私がジャンプマスターねあんた達た全員飛ばせてあげるアドバイスよ私の邪魔をしないようにここが気に入ったわいい報酬を狙って 脱落しちゃったみたい。 のシールドを割ったわ敵は危険。 待って回復が必要よシールドリチャージ中リングが閉じるまであと一分リングが閉じればここのものは全部なくなる撃破されました 閉じるまで四十五秒。スコープを発見。中距離用だ。僕はない。私の好きなお宝ね。一人じゃしてあげる。回復中。カスリキスだ。リングが三十秒で閉じる。遠くはねえぞ。回復中。こんな傷、大したことねえ。 リングは近い。あと10秒だ。ブリーフが飛ばされないようにな。発見。新しいキルリーダーの存だしゃー聞こえてるだろうな。報告。俺たちはリングの外にいます。 to 舞台の半分が消えたよしこれでお宝の取り分が増えるわ新しいキルリーダーよ早く会いたいわ。 シールドにパワーを注入する回復中、カスリキ傷だ回復中、こんな傷大したことねえ。 こっちに敵がいるあっちに雑魚がいる シールドをリチャージレプリケーターが降りてる Shut sure. รออเพืโลโลโล่อนได้ยินไหมปีนนะสิบแบบปีนไปลงก่อนไม่อยากเปิดไมอ่อะเปิดแม่เรียก<ผ>มไม่เป็นไรเปิดไม่ก็ได้ไไดเดี๋ยวผมคุยเอง สวัสด <laughs> ีนะครับทุกคนไรไหมผมเป็นคนเปิดเองครับช่องผมช่องผมมูซาวะสโคปを使わないって私は大砲よ。 勝ってビはチャンピオンです。早く走り早く打ち、回うチャンピオンでするな。一度、一度、ン度、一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 度、

โอ้สนายกับสไนกับธนูโอ้เฮ้ยอาจรครับจะดูไหมว่าปะกัน <wow. laughs> <laughs>

อุ้ยเพื่อนจริงตายเลยอีเดียวตัวเดียว้วยมันลงเยอะมันมันลงสามนะไม่รู้ตัวนี้มันยืนนิ่งมั้ย fk อะไรวะเนี่ย อุ้ย้อยแต่มัอดีครับขอม่่งเดี๋ยวจบตอนนี้จะไปเปลี่ยนชื่อตีม่เป็นรูปต้องปิดไม่ออกต้องเปลี่ยนชื่อคลิปด้วยเฮียมันเขียนวย่าคนเดียวชิว

กขนาดตอบลงแล้วเนี่ยมีไอ้ดอกลงวะใกล้ๆเลยอ่ะไอ้ดอกไอ้ดอกมันมีคนยิงโอ้ยยิงตรงไหนอ่ะมองมรอยิงหน้ายิงหลังไม่ได้เปิดเสียงปิดเสียง มันน่าจะได้ของฟูอ่ะต้องสบกูเลยอ่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้กี่ตีวะเนี่ย I ไปแก้ไลฟ์สตรีมอะ ตั้งว่าผมมากับอาร์มเลยมั้ยผมมากับเพื่อนก็ได้กุไม่รู้จะตั้งชวิตคิวาอะไรละ ถ้ตีมดีเลย์ประมาณห้าวิ マスターを務めていいる最高の人生なな叫ぶがいいみんににに聞こえるようにな視聴者に一言言わせてくれ者どうだを,ーンをすでにさい。 มีคนอ๋อเพื่อนมีดชันติ

สวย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 ระวังระวังมันโยนดาวกระจายเข้ามาผมไม่มีไม่มีกระสุนแล้วโอ้โหระวังระวังหลังระวังหลังเรียบร้อยมีสองตี ชุบกันอ่ะได้ยินเสียงโอ oh, <yeah. S 1> ้ียยังสุดไม่มีปืนกูก็กระสุนหมดก้นเร็วเลยยิงไม่ทันอะไรลูกกระสุนหมดเลยแล้วก็ต้องรีโหลด สเดีมดูลื่นกันไหมปรับใหม่อ่ะอืมเมื่อกี้ไม่ได้ดูช็อตบวกว่าสตรีมมันลื่นไหมดีกลับไปดูได้เลยได้นี่ยวะ ก็ลื่นนี่นี่วะปรับเป็นเบอร์โฟมันแล้วก็เอาวิเล่ลง ปืนกูกระชิกกาไอ้เหี้ยโคตรขี้กาเลยเถอดได้เถิดก่อนนะอย่าเพิ่งขึ้นไปเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยทีมอุ้ยมันมันย้ำผมมันย้ำผมช่วยผมด้วยครับไปครับ

พี่เบอมจะต้องลงไลน์แล้วแหละหนีแล้วครับผมหนีไม่อยู่แล้วโอ้โหไม่น่าขึ้นอนเลยระวังแล้วมีกับดับโอ้ยมีกับดักโอ้ยคนตี ขอลงไลค์ก่อนนะค่อยมาต่อตอนครับเดี๋ยวผมมาครับผมมาโอ้ลงไลท์ได้ครึ่อองชัว่วโมงไปละค่อยมาต่อตอนเข้าพี่เรียก